กแล้วก็จะตัดยากมากเลยนะคะเนี่ย พอดีถ้าฝนมาอีกมันก็โอ้โห เห็นไหมเราไม่ได้เคลียร์พื้นที่ไม่ได้เก็บ วัสดุต่างๆออกจากทาง อากาศก็ กำลังดีมากเลยนะคะ มีลมหนาวพัดมาเย็นๆ แต่ก็มีเมฆบ้าง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีฝนไหมนะคะ เดี๋ยว ป้าจะไปเก็บ ขวดเก็บอะไรออกให้นะคะ นี่นะคะ มีขวดน้ำมีอะไรด้วยเดี๋ยวต้องเก็บออก เก็บออกจากทางที่คุณลุงจะตัดหญ้านะคะ อันนี้ก็คือ ป้าก็เก็บนะคะ เก็บกองรวมกันไว้เอาไปทิ้งเพราะว่าเราไม่ได้เก็บตั้งแต่ตอน ก่อนที่หญ้าจะท่วมนะคะ ก็จะมีตะกร้า เก่าที่รื้อออกมานะคะ มีตะกร้าอันเก่าที่รื้อออกมาด้วยนะคะก็จะต้องเอาออกไปทิ้งด้วยเหมือนกัน มีถุงเก่านะคะ อันนี้ก็มีถุง เก่าๆตะกร้าเก่าๆที่เอารื้อออกจากแปลง ผัก มันพังแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บเอาไปทิ้งตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็ต้องเก็บไปทิ้งแล้วนะคะ ป้าก็จะเอามากองรวมๆกันไว้ ก็ช่วย โอ้โห ตรงนี้รกมากเลย ป้าจะเข้าไปได้ไหม ป้าก็จะค่อยๆเดินเข้าไป ไม่ได้สวมบูทด้วยนะคะ ตอนนี้ ป้าลงมาดูน้องไหมทองนะคะ มาดูน้องไหมทอง ให้คุณลุง ก็เลยยัง ไม่ได้สวมบูทเลย ไม่พร้อมในการที่จะทำงานสวนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ อดที่จะช่วยไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันกีดขวางทางที่คุณลุงจะ ตัดหญ้านะคะ เก็บรวบรวมกันไว้นะคะ อันนี้ก็คือตะกร้า ที่มันยังดีอยู่นะคะ ยังเอาไปใช้ประโยชน์อื่นได้อยู่ ก็เก็บมารวมกันไว้ตรงนี้ค่ะ แต่นี่คือ ส่วนที่จะเอาไปทิ้งนะคะ ก็เก็บรวบรวมกันไว้ก็จะต้องเอาไปทิ้งที่ขยะนะคะ น้องไหมทองกลับไปหาแม่พลอยแล้ว มาตรงนี้เห็นดอกขิงนะคะ ดอกขิงสวยดีนะคะ สวยงามป้าก็อยากจะเก็บภาพเอาไว้ ตรงนี้เป็นขิงนะคะ สวยเนาะ ขิงใหญ่ สวย อันนี้นะคะ คือดอกขิงนะคะที่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีเครือเถาของตำลึงนะคะ เนี่ยผักตำลึง จะมีเครือเถาของตำลึงขึ้นเยอะ มันขึ้นไป ทำให้ต้นไม้ของเรา ขึ้นไม่ได้นะคะ มันปกคลุมต้นไม้ก็โตไม่ได้ มีมะกอกน้ำนะคะ ตรงนี้ ก็มีลูกมะกอกน้ำนะคะ มีมะกอกน้ำอยู่หลายช่อ ช่อข้างล่างตรงนี้ก็มีนะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ ช่อมะกอกน้ำ มีหลายช่ออยู่เนาะ ตอนที่คุณลุงยังไม่ตัดหญ้าไม่สามารถเดินเข้ามาได้นะคะเนี่ย มันรกมาก ดูสิคะมีช่อมะกอกน้ำตั้งหลายช่อเลย ตรงนี้ก็มีนะคะ อันนี้แก่แล้วนะคะมะกอกน้ำตรงนี้แก่แล้ว ช่อนี้ เอ้าไม่เห็น มันบัง <laughs> มันบังใบนะคะ ก็มีหลายช่อนะคะมะกอกน้ำเนี่ย ดูที่มีหลายช่อเลย ออกดอกออกทั้งปีนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นจะมีหลายรุ่นนะคะ มีทั้งลูกที่แก่จัดสามารถ กินได้แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีดอกนะคะ ยังมีดอกด้วย ต้นเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ มี เป็นต้นเดียวกัน มีทั้ง ลูกที่เป็นรุ่นเล็กนะคะ รุ่นกลาง แล้วก็รุ่นใหญ่ แก่จัดที่กินได้แล้วนะคะ อันนี้ก็สามารถกินได้แล้วนะคะ ก็ คือจะออกมาเรื่อยๆอะค่ะ เป็นต้นมะกอกน้ำที่เล็กๆแต่ว่าออกลูกตลอด นะคะ หมุนเวียนกันออกตลอดทั้งปีนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีลูก มาตรงนี้ก็มีดอกนะคะ อันนี้กำลังออกลูกเล็กๆค่ะเนี่ย นี่นะคะ ช่อนี้กำลังออกลูกเล็กๆเห็นไหมคะ นี่กำลังออกลูกเล็กๆแต่มาตรงนี้ก็เป็นช่อดอกที่กำลังเพิ่งจะออกดอก ดีจังเลยนะคะ ป้าว่ามันดีจังเลย มันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน ออกตลอดปีเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เป็น รุ่นเล็กนะคะ เป็นลูกมะกอกรุ่นเล็กนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าก็จะต้องเอาเครือเถาของตำลึงออกให้นะคะ ที่หลายรุ่นนะคะผลัดเปลี่ยนกันออกดอกตลอดทั้งปีเลย ดีจังเลยนะคะ รุ่นนี้ก็ขึ้นโตขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวป้าจะต้องเอาเครือเถาของ ตำลึงออกให้เขาหน่อยนะคะ